สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องด้วยค่ะช่องโอ้ย ให้หัวจะทอพี่น้องสวัสดีสวัสดีค่ะ พี่น้องไปห้องบ่ได้ เรือดำน้ำมีบอ ความหวังดีของหัวหน้าตัวไปพี่น้อง อืม เฮ็ดกำแพงจ้ะสิเอาต้นไม้ดอกไม้มาปลูก เอออยากให้ลูกน้องเย็นสบาย <laughs> ฝนตกวันนี้ เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ก็เลยเป็นอัน ว่าสิเฮ็ดอันเขาเอิ้นอิหยังก็ว่าสิเฮ็ดอันนั้นดอกไม้เอ้ยเฮ็ดกระถางดอกไม้ แต่กลับกลายเป็นเฮ็ดสระน้ำให้ลูกน้อง <laughs> สระน้ำก็สระน้ำอาบได้นี่ก็ไข่ เฮ็ดจังได๋สระน้ำ สระน้ำธรรมชาติพี่น้อง นี่แหละเขาว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เอ้ยบักเตี้ยขาเหียนลูกข่อยมานั่นมาหามามิกันนะ อีนางแพ้วมานั่นมาจะเนาะเต้าหนวดกับเต้า แคะขาเหียนนี่นะ โอ้ย ว่ายน้ำกับบ่เป็นพี่น้องอ้าวว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ บ่เป็นว่ายจังซี่เด้ว่ายน้ำสิน่ะ บอนนกเอ้ยจะมาเบิ่งเอี่ยเจ้าได้ดิ อันลูกสาว ลูกสาวข่อยพี่น้องลูกสาวข่อยบ้านส่งรูปไปเบิ่งนะน้ำท่วมห้องเราแล้วเพิ่นว่าเจนนี่ส่งรูปไป ข่อยกันมามื้อนี้ข่อยคิดว่าเออมันมันต้องแห้งละต้องบกละพะนะ คือเก่า <laughs> ฮิว เออบอกเล่าเก้าสิบจ้ะพี่น้องบอกเล่าเก้าสิบเออนี่เด้อมิสาใบน้ำเออโอเคค่ะ ค่ะ บอกว่าจะได้ขาดคำพี่น้องตัวอีแล้วคอยได้แล่นลมฝนกระหอง ป้าดสั่งจอย สาสาอุบลสายันสาของแลนคือกัน <laughs> โอ้ย ถั่วมีก็จ้า <laughs> ฮิวฝนดีอีหลีว่าอุดรนี่โดยเฉพาะกูแก้ว บ้านน้อง บ้านน้องน้ำท่วม <laughs>